กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับทีนี้ผมสอนการเพิ่มนะครับยอดไลค์อิโมจิของอ่า Facebook นะสำหรับคนที่มียอดอ่าไลค์อิโมจิน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมก็ได้เลยสวัสดิการก็ง่ายๆเลยนะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะส่วนการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะลิงก์จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็สามารถคลิกเข้ามากันได้เลยนะ อ่ะพอคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้กันไปเลย ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด ที จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองจะเป็น เว็บไซต์แบบนี้นะตรงนี้เขาจะเราลงชื่อใช้คนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อก็ใช้ด้านหน้าตัวนี้กันไปเลยส่วนคนที่ยังไม่มีแล้วก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกได้บนขวามือตัวนี้เลย อ่าวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะจะมั่วมาเลยก็ได้ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านรหัสผ่านตัวนี้นะครับก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีทำการยืนยันผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งาน Google สามารถสมัครใช้งานโดย Gmail Google นั้นตัวนี้กันไปได้เลย พอทำการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่เอาชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้กันไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้งาน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อใช้ไปเลยนะฮะ อ่ะเห็นไหมพอเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นหน้าแบบนี้จะเป็นหน้าคำซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลย ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้ผมจะเลือกแพลตฟอร์มในของ Facebook นะก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยจากนั้นหมวดหมู่ตัวนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้ในหมวดหมู่นะครับ เพิ่มอ่ะถูกใจรูปอ่าวิดีโอคนไทยแท้ตรงนี้มีตัวตนอย่างนี้นะผมก็เลือกไปเลยนะครับ อ่ะจากนั้นจะมีบริการตรงนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้ผมจะเลือกใช้นะครับ อ่าบริการนี้เลยนะ ถูกใจตรงนี้นะ บริการเพิ่มหัวใจตรงนี้นะผมก็เลือกไปเลยอีโมจิตรงนี้คุณจะสามารถเลือกใช้กันได้เลยนะว่าคุณจะใช้นะอีโมจิอันไหนนะก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ ตัวนี้ผมเลือกที่เพิ่มหัวใจตรงนี้ก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันเลย ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับ จะเป็นรายละเอียดการใช้บริการนะ ก็สามารถอ่านกันได้เลย ต่อมามีการมาลิงก์ขึ้นไปลิงก์ของโพสต์มาเลย ก็ไป copy ลิงก์โพสต์มา แล้วก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มเข้าไปได้เลย ตัวนี้เป็นการตั้งห้าสิบก็ใส่ห้าสิบเข้าไปนะจะได้ใช้ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้ววันนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้เลยก็เข้าไปนะประวัติการสั่งซื้อตัวนี้ อ่ะอันนี้เป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อจะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไป ส่วนนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้เราอยู่นะระหว่างที่รอเว็บไซต์ไป อ่ะก็ระหว่างที่รอเว็บไซต์อเมริกานะผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยแต่คนที่ไม่มียอดเงินเลยนะครับเพิ่งมาสมัครใช้งานก็สามารถเข้ามาเติมเงินกันก่อนได้เลยนะครับจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินแนบซิปอั่งเปา Wallet และก็ชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินที่มีหลายช่องทางกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้ จะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างเข้าร่วมด้วยส่วนตู้เป็นเติมตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย อ่าหรือว่าจะเป็นคริปโตตรงนี้จะเป็นคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้เลยสวัสดิการขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่าง เรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลย ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามานะครับก็จะขึ้นมาให้เราเติมเงินไปเมื่อไหร่นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเมนูนะบริการนะจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วสามารถเลื่อนดูกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยก็แค่ copy ลิงก์ไปแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมในใช้งานไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาตรงนี้ให้เข้าใจกันได้เลยนะเป็นแหล่งรายได้ของคุณผู้ชมนะอาจจะเป็นการ อ่าแนะนำแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้นะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทางระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะหรือ Play Store กับ App Store ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลย ต่อมาก็จะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะที่มีปัญหาแล้วยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินเพื่อแก้ไขปัญหากันได้เลย ก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะ จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้นะครับ อ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้ครับอ่ายอด เอ็ม วี จี หัวใจของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเป็นสัญญาณให้เราจะซีแล้วหรือยังนะฮะ อ่าตอนนี้ยอดอ่าถูกใจของเราหรือยอดหัวใจของเราทำการเพิ่มมาให้เราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยกว่าเลยนะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาไวมากๆแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะ อ่าก็เพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สำหรับชมนะท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์กันได้เลยนะจะได้มา search หายุ่งยากนะครับ อ่ะส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ